นะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> นี่ก็ มาเลาะนะคะพามาเลาะหาชมวัดนะคะเก่านะคะริมแม่น้ำบ้างนะคะ แถวย่าน สามโคกนะคะวันนี้ก็เลาะมา <laughs> ระยะทาง <laughs> โลนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็10 กว่าโลได้มั้งคะได้ไหม <laughs> ถ้าจะหรือว่าเกินเพราะว่าไกลนะคะจาก <laughs> ในบ้านเมย์ออกมาหน้าหมู่บ้านก็เกือบเป็นกิโลแล้ว <laughs> ปั่นออกมาแล้วก็อันนี้เอามาสายในนะคะเพื่อนๆค่ะ ติดชายแม่น้ำ อีกด้านหนึ่งนะคะ มีด้านไปทางอำเภอสามโคกนะคะ ก็สุดจากวัดนี้ไปไม่ไกลก็ไป สามโคกอำเภอสามโคกเลยนะคะ วัดนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นวัดสแกนะคะ ก็ผ่านมาย่านนี้แล้วเมย์ก็จะแบบ ปั่นเลาะไปเลย ก็มีรถจอดไหล ปั่นลำบากหน่อยนะคะ พอสายแล้วคนก็เริ่มไปทำงานกันหมดแล้วบ้างแล้วนะคะ ก็ถนนเลยโล่งแต่ตอนขามานี่เมย์ทำคลิปไม่ได้เลยอะ <laughs> กลัวรถเยอะนะคะ ก็ชมบรรยากาศนะคะของฝั่งฟากทางวิถีชีวิตนะคะชาวบ้านนะคะ ย่านนี้นะคะก็ มีทำสวนทำไร่ทำนาค้าขายกันนะคะ อยู่ติดถนนก็ได้ค้าขายนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่วัดสแก่ <laughs> มหาน้อย มหาน้อย เดินข้ามถนน ก็วัดเก่าวัดแก่วัดโบราณนะคะแถวนี้ก็จะอยู่ ติดริมแม่น้ำนะคะ วัดเมื่อกี้วัดสามโคกถึงแม้จะไม่ติดริมแม่น้ำก็ เป็นวัดที่สร้างโดยชาวมอญเหมือนกันนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ออกจากด้านหน้าถนนนี้เป็นวัดสะแก่น้ำขังฝนตกนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝนตกเกือบทุกเช้า เช้าบ่ายเย็น <laughs> เช้าบ่ายเย็น สามเวลาหลังอาหาร คิดถึงน้องฝน ก็มาแล้วนะคะวัดสะแก่ไหนๆมาแล้วเมย์ก็จะเลาะ อยากกลับไปทานน้ำเงี้ยวที่บ้านเดี๋ยวดูก่อนว่ามันสายมากไหม เดี๋ยวจะรีบกลับ เดี๋ยวเลาะวัดนี้แล้วอาจจะรีบกลับ ก่อน โอ้ ก็ วัดอยู่ทิ้งโค้งนะคะ ก็ยุ่งยากนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ มองไม่เห็นแล้วนะคะ มันมีทั้งรถด้านซ้ายด้านขวาเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเมย์ขอ อันนี้กล้องก่อนนะคะ ก็เป็นวัดสแกอีกหนึ่งวัดนะคะเพื่อนๆค่ะถัดจากวัดสามโคกมาก็เป็นวัดสแกนะคะ อยู่ติดริมแม่น้ำวัดนี้ก็เมื่อหลายน่าจะเป็นเกือบ10 ปีแล้วนะ10 ปีได้แล้วมั้ง10 กว่าปีได้แล้วมั้งที่ตอนนั้นมี อะไรนะ แม่ตะเคียนมาขึ้นนะคะ ไม้ตะเคียนโอ้ผู้คนแบบมาแบบกันคับคั่งเลยนะคะเมย์ก็มา ร่างทรงต่างๆ ก็ <laughs> มากันแบบอันนี้เลยนะคะ แม่ตะเคียนก็แม่ตะเคียน ก็วัดแถวนี้เดี๋ยวนี้ก็พัฒนากันนะคะ ทำสวนหย่อมสวนอะไรกันตกแต่งวัดแข่งกัน ค่ะแต่ว่าวัดแถวนี้ก็ไม่ได้เป็นวัดเปิดเมย์มาชอบที่นี่ชอบอะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆค่ะชอบเนี่ย มณฑปนะคะ มณฑปวัดสแกเนี่ยนะคะ แบบโอ้แบบยอดแบบสวยงามนะคะเมย์ชอบมากๆเลยนะคะนี่นะคะ ชอบมณฑป ก็คือสูงเสียดฟ้า สวยงามนะคะมณฑป ก็มีคนสร้างถวายนะคะ โบสถ์นะคะ เป็นโบสถ์เก่าแก่ขลังมากเมย์ไม่เคยได้เข้าไปไหว้หลวงพ่อสักทีเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะปิดตลอดเลยนะคะ โบสถ์ ตอนช่วงมีงานเมย์ก็ไม่เคยได้มาโบสถ์เก่าแก่มากเลยนะคะ ก็มีจิตรกรรมฝาผนัง ไม่เคยได้เข้าไปไหว้สักที เพราะว่าแถวนี้นะคะ เงียบนะคะ วันธรรมดาก็โบสถ์จะปิดนอกแบบช่วงเวลาที่มีงานนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เมย์ชอบก็คือนี่นะคะ ศาลาเก่านะคะศาลา เนี่ยที่พักสงฆ์นะคะ ฝาเป็นแบบไม้สักโบราณนะคะ แล้วก็ประตูนะคะ แบบประตูแบบ หน้าต่าง นี่นะคะ ทำได้สวยงามมากๆเลยนะคะ เมย์ก็ชอบนะคะ เดี๋ยวจะลองไปดูว่าท่าน้ำทำเสร็จหรือยังนะคะ วัดนี้ก็ทำสวนหย่อมได้ร่มรื่นนะคะเพื่อนๆค่ะ อ๋อสวนหย่อมก็ร่มรื่นนะคะนี่นะ ก็เดี๋ยวนี้ทุกวัดเลยนะคะ ก็จะมี สวนหย่อมนะคะ เสียงนก <laughs> เสียงนกเสียงกานะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยเมย์ชอบต้นไม้กัมปูเนี่ยนะคะ แบบต้นใหญ่มากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็ไม่อยากเข้าไปรบกวนใกล้นี่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหมาเหมือจะแตกตื่นนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวไปเลาะริมแม่น้ำก่อนเผื่อจะได้บรรยากาศอะไรจากริมแม่น้ำมั่งเพราะว่า เมย์ออกจากวัดสามโคกมาก็มานี่ก็ ไอ้นี่แล้วนะคะ7 โมงกว่าแล้วตอนนี้ วันนี้ออกจากบ้านตั้งแต่6 โมงกว่านะคะ อยู่กล้วยไม้สีเหลือง สวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะกล้วยไม้ พระอาทิตย์ลอดส่องมาจากต้นกำปูสวยงามนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ มีอยากส่องกล้วยไม้นี่นะคะ สวยมากๆขอ เก็บนิดนึง ออกจากสวนหย่อมแล้วนะคะ เราก็จะไปชายน้ำกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ไปชมบรรยากาศริมแม่น้ำก็เด็กนักเรียนเข้าชั้นเรียนกันแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเมย์ก็จะปั่นพาเลาะไป ชมบรรยากาศที่ริมแม่น้ำกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เดี๋ยวเลาะ เข้าทางด้านนี้ ด้านนู้นไม่รู้ว่ามีสวนหย่อมอะไรนะคะเพื่อนๆก็มีรถมาขายของนะ แต่ด้านนี้ต้นไม้ร่มรื่นมากๆเลยเมย์ชอบต้นกำปูตรงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เป็นบรรยากาศแบบที่ดีนะคะ นู่นโรงเรียนจะอยู่ด้านนู้นนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะมีโรงเรียนอยู่ในวัดด้วยนะคะส่วนใหญ่วัดแถวนี้ตรงนี้ก็จะเป็นวัดแก่วัดเก่าวัดแก่นะคะศาลานี้นะคะก็จะยังเป็นศาลาเก่าๆอยู่เลยนะคะ นู่นท่าน้ำอยู่นู่นนะคะ โรงเรียนนะคะโรงเรียนวัดสะแกนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะปั่นเข้าไปที่ชายแม่น้ำเลยนะคะ ท่าจะยังไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆค่ะ ท่าตรงนี้ยังไม่เสร็จ ก็งดการก่อสร้างไว้แน่ๆเลยนะคะเพราะว่าสร้างตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ยังไม่เสร็จนะคะ นี่ก็จะจอดรถไว้ตรงนี้ หรือว่า จะไม่จอดดี <laughs> จะส่องแค่ตรงนี้ดีไหม หรือว่าจะลงไปดูบรรยากาศชายน้ำแป๊บนึง นะคะไหนๆมาแล้วนะคะ ลองไปเลาะนะคะถ้ายังไม่เสร็จนะคะนี่นะคะก็ ยังไม่เสร็จเลยถ้า ดูนะคะถ้าเสร็จแล้วน่าจะสวยนะคะทำ slope ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ทำ slope ทาง slope ลงด้วยนะคะ ก็บรรยากาศนะคะ ริมแม่น้ำนะคะวัดสะแกนะคะเพื่อนๆค่ะ สมัยก่อนจะดังมากเลยนะคะเพราะว่า จะมีแบบ <laughs> แม่ตะเคียนมาขึ้นนะคะ บรรยากาศนะคะ ตรงนี้ก็จะไกลจากบ้านเมย์นะคะ นู่นเห็นลิบๆนั่นนะคะเพื่อนๆค่ะที่เมย์เคยไปนู่นนะคะ วัดนี้ก็จะอยู่ห่างนะคะจะอยู่ห่าง <laughs> ปอดก็เยอะๆนะคะเพื่อนๆค่ะตรงนี้ ก็พามาเลาะส่องนะคะบรรยากาศนะคะ ริมแม่น้ำยามเช้านะคะกับเมย์นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะติดตามรับชมคลิปนะคะพามาเลาะชมทั้งวัดชมทั้งสวนหย่อมในวัดนะคะบรรยากาศภายในวัดต่างๆนะคะ ย่านปทุมธานีเมย์ก็พาไปเกือบทุกที่แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะเมย์กราบขอบพระคุณล่วงหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ